ส่วนถามว่าบิ๊กโจ๊กเป็นยังไงบ้างเออเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆก็สุขีสโมสรท่านผู้ชมครับเพราะว่าเขามีอ่านี้ต้องบอกว่าที่ทำการนะชมรมชาวปักใต้เชียงรายนี่เขาก็ต้อนรับครับมีสมาชิกสมาคมชาวปักใต้สมาชิกสมาคมชมรมเครือข่ายชาวใต้สิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับก็มาให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กคือบิ๊กโจ๊กเนี่ยลงพื้นที่ครม.สัญจรที่พะเยาด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีภารกิจในพื้นที่เชียงรายเพราะฉะนั้นเขาบอกก็มาเจอบิ๊กโจ๊กครับในฐานะนายกสมาคมชาวปักใต้นี่แหละคนตัวอย่างคิดดีทำดีอยากเจอกับบุคคลตัวอย่างของคนใต้นะครับและก็แสดงให้เห็นว่าคนใต้เนี่ยรักกันสามัคคีกันส่วนบิ๊กโจ๊กเองก็บอกว่านี่นะเป็นนายกสมาคมกับพี่น้องคนใต้เนี่ยคือทุกวันนี้ยังแข็งแรงยังมีเรี่ยวแรงไหนๆไปทุกจังหวัดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนเย็นยังไงก็ต้องทานข้าวนี่เพราะฉะนั้นพอจะกินมื้อเย็นก็เลยถือโอกาสมาเจอพี่น้องชาวใต้พบปะกันอย่างน้อยๆก็ได้ สี่ห้า ชั่วโมงละกันฮะ
ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องชาวใต้ในทุกพื้นที่ว่า ผมเนี่ยจะทำหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชนให้ดีที่สุดนะครับนะเพื่ออะไรครับเพื่อจะไม่ให้พี่น้องชาวปากใต้เราเนี่ยเขาผิดหวังในตัวผมนะผมต้องต้องเรียกว่าวันนี้ความศรัทธาวันนี้เห็นไหมครับมากันสามร้อยกว่า ยิ่งมามาก ผมก็ต้องยิ่งตระหนักในเรื่องของการทำงานทำความดีมากขึ้นมันเป็น สิ่งที่ค้ำยันคอผมไว้ว่า ผมเนี่ยจะต้องทำตัวให้ดีนะครับเพื่อจะให้พี่น้องชาวปากใต้เนี่ยนะเขาไม่ ผิดหวังในตัวผม ไม่ไม่คลายความศรัทธาในตัววันนี้เราจะเห็นนะครับว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ย มันเกิดจากความผิดหวัง นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะต้องรักษาสิ่งนี้ไว้ซึ่งเงินเป็นพันล้านร้อยล้านเนี่ยก็ซื้อความศรัทธาเชื่อมั่นเหล่านี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องให้ผมวันนี้นะครับกับการกินข้าววันนี้ มีค่ามากกว่าเงินเป็นร้อยล้านนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะท่านอย่าลืมนะครับว่า ท่านมีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ยท่านมาเนี่ย ท่านบอกให้เขามาเนี่ยถ้าเขาไม่ศรัทธาท่านไม่มีใครมาสักคน
อืม
ดูจากบรรยากาศแล้วนะครับต่างคนต่างก็มีความมั่นใจมีกำลังใจก็อยากจะเห็นฮะสิ่งที่เชื่อว่าสื่อมวลชนรวมถึงประชาชนก็ใครมั่นใจยังไงไม่รู้แต่ทุกคนอยากเห็นความจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้ามีการกระทำผิดกฎหมายทุจริตประพฤติมิชอบอันนี้ก็อยากเห็นการเปิดโปงด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม